ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนนะครับ วันนี้มีเทคนิค มานำเสนอนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายรถ YAMAHA TRICITY ให้ง่ายนะครับ นะ
938833
น็อตถ่ายนะครับจะเป็นน็อตเบอร์12อยู่ทางด้านใต้นะครับเบอร์12นะครับ ส่วนที่เติมนะครับจะเป็นจุกพลาสติกสีขาวอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเปิดไอ้จุกเติมเนี่ยนะครับปัญหาก็คือ 1 มันติดโช้คหลังด้านซ้าย 2 มันติดตัวเรือนหม้อกรองอากาศ และ 3 ก็คือมันติดวงล้อและยางนะครับการที่จะเอาเครื่องมือหรือมือเข้าไปหมุนเนี่ยมันติดขัดไปหมดเลย เทคนิคที่นำเสนอง่ายๆก็คือให้ท่านนะครับถอดน็อต ด้านซ้ายนะครับน็อตยึดโช้คหลังด้านซ้ายตัวล่างออกนะน็อตตัวนี้เบอร์12นะครับเบอร์12พอท่านถอดน็อตออกเสร็จปุ๊บท่านก็ดึงโช้คหลังขึ้นมาแบบนี้นะครับ เท่านี้ครับพื้นที่ในการทำงานของท่านก็เปิดโล่งแล้วนะครับ นะท่านก็จะใช้เครื่องมือใช้คีมหรือจะใช้นิ้วของท่านเข้าไปหมุนน็อต จุกเติมตัวนี้ออกได้อย่างง่ายดายนะครับ และเมื่อถึงเวลาเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ปริมาณที่เติมนะครับ200 ซีซีนะครับ อย่าเติม100หรือ120 ซีซีนะครับไม่งั้นปริมาณน้ำมันมันจะขาด แล้วจะมีปัญหาเฟืองท้ายหอน นะหลังจากท่านเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็ ใส่ โช้คกลับที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่น็อตยึดนะโช้คหลังด้านซ้ายตัวล่างเบอร์12แล้วก็ขันให้แน่นเข้าไปอย่างเก่า นะเทคนิคง่ายๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ